ชื่อนันทนุช สุวรรณวุฒินะคะ ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลนะคะ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ กองยุทธศาสตร์และแผนงาน กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ดูแลที่เป็นเรื่องพันธกรณีระหว่างประเทศเป็นสิทธิของคนพิการนั่นเองเพื่อให้เขาได้มีศักดิ์ศรีนะคะ มีส่วนร่วมอยู่ในสังคมได้เท่าเทียมกับคนทั่วไปทำให้คุณภาพชีวิตของคนพิการในทุกๆมิติเนี่ยดีขึ้นเนาะ
ตอนเด็กๆก็คือตอนนั้นก็ยังมองเห็นอยู่เนาะก็อยากจะทำงานแบบ เป็นบุคลากรทางการแพทย์แต่ว่ามันมองไม่เห็นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับข้อจำกัดตรงนั้นนะมันลดไปทำให้มัน
มีเรียกว่าอุปสรรคความท้าทายนะคะ หลายๆอย่างด้วยกัน ส่วนมากก็จะเป็นทางด้านกายภาพการอ่านหนังสือนะคะ การเข้าถึงสื่อสิ่งพิมพ์ มันอาจจะต้องใช้ความพยายามขยันมากกว่าคนอื่นแบบประมาณ3เท่าอ่ะ
อย่างเราเนี่ยมองไม่เห็นใช่ไหมแน่นอนว่าใช้เอกสารต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการถาม
ถ้าเราไม่รู้จริงๆก็ถามไม่งั้นเขาก็จะไม่รู้ว่าเราไม่รู้ มันไม่ได้หมายความว่ารู้น้อยด้อยปัญญาอะไรนะบางทีแต่คือ
ทำงานบางทีลุยๆไปเรื่องบางทีมันก็ต้องมี pause หยุดแล้วคิดว่าไอเนี่ยเราทำถูกไหมอันเนี้ยก็คือมันก็คือเป็นการตั้งคำถามเช่นเดียวกันอะ เมื่อเราถามแล้วเนี่ยก็การแชร์การแลกเปลี่ยนการแบ่งปันเนี่ยคือสิ่งที่ดีมากเวลาเราถามเราก็ต้องมีคำตอบจากหลายๆที่ไม่ใช่แบบว่า พูดอะไรก็เอออตามไปหมดอย่าง
อย่างที่บอกนะพี่ดูแลงานด้านการต่างประเทศนะคะ ก็ อย่างอื่นเลยก็คือต้องนำสิ่งที่เรามีแชร์หรือว่าแสดงให้ นานาประเทศได้รับทราบเนาะอย่างเช่นเราดูเรื่องของสิทธิสวัสดิการบริการคนพิการด้านต่างๆ ประเทศอื่นๆเนี่ยจะได้มีการนำไปเป็นแนวทางให้เขาทำตามก็ดีหรือว่าเป็นเอาให้เขาได้ไปปรับใช้ให้เหมาะกับบริบทของบ้านเขาแล้วในทางตรงกันข้ามเนี่ยเราก็นำสิ่งที่ดีๆจากนอกประเทศกลับเข้ามาปรับใช้ในประเทศได้เช่นเดียวกันอันเนี้ยมันคือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
การที่เราพูดออกไปเราก็จะมี feedback กลับเข้ามาใช่ไหมคะตรงนี้ทำให้มันเกิดการพัฒนาขึ้นเนาะ ไม่อยากให้มองที่ตัวข้อจำกัดตอนนั้นว่าอยากจะมองว่าคนคนนั้นทำอะไรได้บ้างเพราะว่า
ทุกๆคนมีศักยภาพมีความสามารถในตัวเองแหละแต่อาจจะถนัดไม่เหมือนกันรู้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการเปิดโอกาสให้มีการทำงานเนี่ยมันคือ
พยายามมองว่าเขามีศักยภาพตรงไหนแล้วก็ไป plug in เอาไป match กับงานที่เปิดอยู่ขณะเดียวกันก็พยายามก็ต้องเตรียมพร้อมของตัวเองด้วยแล้วในเรื่องของ capacity building หรือว่าในการสร้างศักยภาพการ empower ตัวเองให้พร้อมกับงานที่เขาเปิดอยู่ด้วยคือสองอย่างตรงนี้ก็จะต้องมาแมทช์กันแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยทางสังคมเปิดใจถ้านายจ้างเปิดใจถ้าภาครัฐเปิดใจคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้แน่นอนที่จะให้คนพิการเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงมีพื้นที่มีงานมีชีวิตที่ดีสามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วมันก็ช่วยขับเคลื่อนให้ประเทศอ่ะมันเดินต่อไปได้พร้อมๆกัน
ท้ายนี้นะคะก็อยากจะขอฝากให้กับเพื่อนๆคนพิการนะคะพวกเราเนี่ยมีความสามารถมีศักยภาพนะคะอย่าไปมองที่ข้อจำกัดเนาะให้มองว่าเราเนี่ยมีความหวังมีความฝันนะคะแล้วก็อยากจะทำอะไรนะคะโดยที่มุ่งไปที่สิ่งนั้นเลยเนาะให้คิดว่าเฮ้ยอะไรที่เราต้องการที่จะเติมเต็มไปเพิ่มเติมศักยภาพเพิ่มพูนทักษะตรงนั้นนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เตรียมพร้อมไว้ซึ่งโอกาสแต่เมื่อไหร่ที่เวลามาถึงนะคะแล้วก็เราก็จะสามารถผลักดันไปยังความฝันของเราได้สำหรับคนที่มีข้อคำถามนะคะเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการนะคะหรือต้องการคำปรึกษาใดๆเนี่ยมีหลายๆหน่วยงานเลยที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะอยู่เคียงข้างเรานะคะอย่างเช่นหน่วยงานของภาครัฐเองเนี่ยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะมีสายด่วนนะคะที่สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะสายด่วนคนพิการเบอร์ 1479 โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะที่เบอร์ 1300 ค่ะ